สวัสดีครับ คลิปนี้คือมาโปรโมท channel กันนะ เป็น channel ของผม ชื่อ เอ็ม เอ็ม Channel อันนี้ก็ทำเป็นตัวเกมมาแล้วนะ เดี๋ยวที่ไปดูมันเกี่ยวกับ Minecraft คือจะมี mod ทุกอย่างนะ ที่ผมเคยทำไว้นะ อยู่ในนี้ หลายคนไม่รู้ว่าวิธีการทำทำไงนะ เดี๋ยวผมก็จะไม่บอกเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะเฉยๆ ก็ไม่ได้มาอะไร เกมที่เล่นบ่อยที่สุดคือเกมนี้ เกมนี้ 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 อันนี้ก็บ่อยนะ เดี๋ยวอย่าวาดรูปโก้ใหม่นะ ขอทำอะไรตามใจสักวันหนึ่ง นะ ก็นี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะ ในเดสก์ท็อปยังไม่รวมข้างในนะเนี่ย นี่ครับ ดูใช้งบประมาณประหยัดมาก การใช้งบที่ประหยัดโคตรเลยนะ สำหรับคลิปนี้นี่เราไม่ได้มาทำอะไรหรอก คือจะมาบอกเปิด channel ใหม่ นะ channel ชื่อ ชื่ออะไรนะ อืม ถาม channel ชื่ออะไร รอแป๊บหนึ่ง channel เราชื่อ ตึบ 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 channel ชื่อนี้นะ ตึบ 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 อืม หัวข้อของ channel นะคือ เดี๋ยวต้องเอาออก หัวข้อครับของ channel คือ เล่น ไม่รู้จะพิมพ์ทำไมนะเนี่ย เล่นเกมให้ทุกคนมีความสุข ไม่รู้จะใช้สุขถูกแล้วว่าไงถ้าใช้สุขนี้นะ เล่นเกมให้คนดูมีความสุข นะ นี่คือหัวข้อของ เอ็ม เอ็ม Channel นะ เราไม่ได้มา cast เกมเล่นเปื่อยเหมือน Channel อื่นเขานะครับ แต่วันนี้เรามา cast เกมเพื่อให้คนดูมีความสุข นี่เป็นคลิปแรก ขอจบครับ